สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการยิปซีโอสิริกรค่ะ
ยิปซีโอสิริกร นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว นะ กดแชร์ออกไปครับ นะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ยิปซี
อืม
มาแล้วนะ จะให้แชร์ก่อนไหม
แชร์สิแชร์ก่อนเลย
แชร์ก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และกดติดตามด้วยนะคะ ติดตามไลฟ์สดนี้ไว้นะคะ
นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเวลาเรามีจำกัดนะครับ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แค่สิบนาทีนะครับนะ เพราะฉะนั้นจะ
ใครเข้ามาแล้วรีบแชร์รีบรีบถามเลยนะคะ
อืม
ก่อนที่เวลาจะหมดนะ
อืม
พิมพ์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่ารีบเกินไป รีบรีบแชร์เอยรีบแชร์รีบพิมพ์ แต่พิมพ์ให้ถูกนะคะ บางคนรีบมากพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกมาอาจารย์ไม่เข้าใจนะ ต้องพิมพ์กันใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องใจพิมพ์ด้วยนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม อืม
เอ๊ะมันต้องมีกลุ่มอยู่ตรงนี้กลุ่มหนึ่งหายไปไหนป้าผ่านไปแล้วอ่ะใครเข้ามาแล้วบ้าง มาตูมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ความรักโสด แฟนเก่าจะกลับมาไหมครับ หญิงรักหญิง
มีโอกาสครับ สามวันนี้ครับ ให้สามวันนี้บอกว่าดีนะ ถ้าทำอะไรต้องรีบทำภายในสามวันนี้
จะขอคืนดีเลยก็ตามแต่ค่ะ มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ ต้าพรุ่งนี้จะได้คุยกับฟิล์มไหมคะ เขาจะรับสายเราไหมคะ
ไพ่บอกว่าเขาไม่ไม่มีเวลาจะมารับสายเราเหมือนเขาทำงานหนักหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ ใช่ไหม อืม
รับลำบากอะ ไพ่บอกว่าถ้ารับก็รับลำบากมากนะคะ เหมือนแบบ มะตูมตอบตอบไปแล้วนะคะ มะตูมตอบไปแล้วนะคะมะตูมได้รับคำตอบยังคะ มะตูมได้ยินอาจารย์พูดไหมอาจารย์หลับแล้ว อาจารย์ท็อปอย่าหลับดิ กินยาอิ่มๆอ่ะนะ แอร์เย็นๆนะคะ
อ่านสิอ่านอ่าน
แชร์แล้วนิวยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้จะออกรถดีไหมคะ มีปัญหาไหมคะ
คือเราดูแค่
เดี๋ยวก่อนคุณไม่ได้ดูเลิกออกรถเหรอคะ ให้ให้เราดูตรงนี้เลยเหรอพรุ่งนี้เขาจะ
อ๋อไม่ดูไม่ดูครับเรื่องเรื่องออกรถต้องตั้งเลิกครับวันเดือนปีเกิดครับไม่ไม่ใช่ไพ่ยิปซี
ออกรถแล้วอะ พรุ่งนี้ออกรถจะดีไหม มีปัญหาไหมคะ
ไม่ดูครับอย่างนี้เราไม่ดูครับเพราะมันเป็นคัมภีร์มหาสัตตเลขดูครับไม่ใช่ไม่ใช่คัมภีร์ไพ่ครับนะไปครับข้ามไปเลยครับ
คือถ้าถ้าเชื่อว่าจะออกรถแล้วดีพรุ่งนี้ก็คือว่าทำเรื่องของการ ดูฤกษ์อะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็เป็นส่วนนั้นแล้วกันนะ อันนี้ไพ่ยิปซีไม่ไม่ตอบให้ แต่ว่าคุณนิวสามารถถามคำถามอื่นได้อีกนะคะทำอาจารย์ไม่ตอบเรื่องนี้ให้อาจารย์
เอาข้ามไปเลยครับคนต้องดู
แชร์แล้วค่ะเดียยี่สิบหกจะมีโอกาสได้กลับไปเรียนที่เชียงยาวนะ ที่เชียงใหม่ไหม ทางโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ จะให้โอกาสกลับไปเรียนไหม เรียนจบถึงม หก เป็นคนพิการ เอาใหม่ไหม เป็นไรอ่ะ
เอาเป็นว่าเขาจะให้กลับไปเรียนไหมแค่นั้นนะนะ
เอาอาจารย์ท็อปเป็นไรหลับแล้วเหรอ
ง่วง
อ้าว
อืม
แล้วเราทำรายการได้เหรอ
ก็กำลังตอบอยู่เนี่ยกำลังจะตอบอยู่เนี่ยก็รู้
แชร์แล้วเดียยี่สิบหกจะมีโอกาสได้กลับไปเรียนที่เชียงใหม่ไหม อ่านทางโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่จะให้โอกาสกลับไปเรียนไหม นะคะ เรียนจบถึงม หก เป็นคนพิการ
อืม อ่ะเดี๋ยวดูให้แล้วกันเขาจะให้โอกาสไหมเขาให้โอกาสคุณต้องไปติดต่อเขาด้วยก่อน กลับไปติดต่อก่อนเออ
สามวันนี้ค่ะ สามวันนี้เขาให้โอกาสนะคะ
คุณต้องกลับไปติดต่อเขาก่อนอืม
แชร์แล้วค่ะน้ำสิบเก้าจะขึ้นทำงานเร็วๆนี้เป็นยังไงบ้างคะ อะไรวะ
จะทำงานเร็วๆนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าจะขึ้นทำงานเร็วๆนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอาเป็นว่าจะทำงานเร็วๆนี้เป็นยังไงบ้างให้บอกสบายๆครับทำได้ครับจบข่าวครับแค่นั้นไปนะ
อืม
อืม
สวัสดีครับอาจารย์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวก่อนต้องแชร์ก่อนนะคุณวัชรินทร์นะคะ คุณยังไม่ได้แชร์นะอ่ะมะปรางยี่สิบห้าจะไปทำงานที่โรงงานไก่ จะดีไหมคะ ตำแหน่งตำแหน่งเช็คเกอร์
เอาเป็นว่าทำงานจะดีไหมกับเรานะไพ่บอกไงก็มีคนช่วยคุณนะเนี่ยไพ่บอกเงี้ย
ผู้ใหญ่ดีค่ะ
อืม
แต่ไพ่พระเหรอ
มันเหมือนคุณคุณมีเส้นฝากไปหรือเปล่า
โรงงานไก่
อืม
แชร์แล้วน้องสามสิบปีนี้จะสอบติดตำรวจไหมคะ ดูสามวันค่ะ
ต้องใช้เงินครับถึงจะติดครับพูดตรงๆนะไพ่มันบอกเขาจะเรียกเงินคุณถ้าคุณอยากติดนะ หรือไม่งั้นอาจจะต้องใช้เงินในการติวอืม
ตำรวจเนี่ย ตำรวจเนี่ย จะทออธิบายนะตำรวจ
ตำรวจเนี่ยมันมีหลายแผนกครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันบางทีมันอาจจะต้องใช้เงินผมเคยได้ยินเขาเรียกนะเขาเรียกกันหลักล้านนะครับที่ผมเคยเจอมา ถ้าคุณใช้เงินจะติดครับผมบอกแค่นี้อ่ะไปครับใน
เงินก้อนใหญ่
โดยท่านอาจารย์โอ้
แนนยี่สิบเก้า
นะ อืม
แฟนเก่าเขาลืมเราแล้วหรือยังคะแอบสงสัย
คือคำถามน้อยใจคำถามน้อยใจครับ
แฟนเก่าเขาลืมเราแล้วหรือยังคะ
ไม่ดูครับ
แอบสงสัยค่ะ
คือเป็นคำถามบ่นกับน้อยใจครับ
ก็แหมก็สนองกิเลสให้เขาหน่อยไม่ได้เหรอ ฮะ
ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
ลืมหรือยังแค่ลืมกับไม่ลืมแค่เนี้ยง่าย
อ่าเดี๋ยวดูให้ว่าดีไม่ดี ให้บอกเขาลืมไปหมดแล้ว
ๆ อืม
อืม
วิวสิบสองพรุ่งนี้จะตรวจ เจอเชื้อโควิดไหมคะ นี่
เรียบร้อยครับเสร็จ ไพ่หัวแตกครับหมายถึงว่าอาจจะเจอนะอืม
โห
โดยมีท่านอาจารย์โอ
ไพ่บอกว่าป่วยอ่ะตอนไพ่ขึ้นอย่างนั้นน่ะ เจ็บป่วยอะเนาะอืม
ท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ทำจะเน้นชื่อโอเดี๋ยวโอผิดคนเดียวเหรอ ฮะให้โออาจารย์โอรับผิดชอบใช่ไหม
อะไร ไม่ใช่
อืม
เป็นประธานของรายการไง
อ้อนยี่สิบจะสอบติดตำรวจหญิงไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้นะดูว่าจะติดไหมนะไพ่ดีไม่ดีไพ่บอกว่าไพ่เรียนเก่งไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณติวหนักคุณก็ไพ่ดีนะมีที่นั่งให้คุณนะถ้าคุณอ่านเยอะนะฟิกร่างกายดีไพ่มันบอกว่ามันมีที่นั่งให้ไพ่ใบนี้เป็นเทพแห่งการเรียนที่เก่งมากๆโดยท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ไพ่ดีนะ ไพ่ดี
ตกลงทั้งรายการเขาจะไม่รู้จักท็อปกันเลยใช่ไหมฮะ
ผมอาจารย์ท็อปนะครับนะผู้มาเป็นผู้ดูแลรายการนะครับส่วน
อืม อ่ะคุณโมค่ะสิบเจ็ดอ่ะน้องโมสิบเจ็ดนะคะขอป้าถ้าขอป้าไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนจะได้ไปไหมคะ
อืม ได้ไปครับได้เห็นโลกกว้างครับ
นี่ไงทะเลเห็นไหม
ป้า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 หนูขอไปเที่ยวทะเลหน่อย บอกไปอย่างนี้นะป้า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  หนูขอไปเที่ยวทะเล หน่อยนะสุดท้าย
อ่ะแล้วถ้าป้าบอกว่าป้าไปด้วยอ่ะ
ป้าก็ไปเลยนำไปเลยนะเอ
<laughs>
อนะ Let's เลเซ่นะ
อันนี้มันเหมือนกับว่ามองอยู่ไกลๆเป็นเป็นห่วงอยู่ห่างๆอย่างห่วง
ท่านอาจารย์เออ เอาละเวลาก็หมดแล้วนะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ
จะไม่มีใครถามแล้วใช่ไหมคะ เอามาอีกคนนึงแล้วค่ะ
ท่าน อืม
ส้มค่ะยี่สิบแปดพี่เขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ เอาเป็นว่าใครคนนึงอ่ะจะติดต่อกลับมาไหมเขาอ่ะ
ที่
พี่เขาอ่ะเร็วเร็วเร็ว
เขา ไม่ ไม่นะสามวันนี้นะตอบได้แทงใจโดนปื๊ดปื๊ดนะโดยท่านอาจารย์โอ นะ ท่านอาจารย์โอบอกว่าไม่ ไม่ อืมนะเอาละหมดเวลาแล้วไปแล้วครับนะสวัสดี
อ่ะไม่ไม่ชูป้ายเหรอ
ไม่ชูแล้วแล้วจะรอจะชูไงอะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานสูงสุดนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์โอสิริหนึ่งห้านะ Facebook
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับนะเอาละ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็จะไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในรายการคนมีองค์นะไปแล้วครับ